เด้อจ้า ตำแจ่วปลากระดี เขาเรียกแจ่วปลากระดี แจ่วโบราณเนาะ แจ่วปลาร้าปลากระดี หลังจากละเอียดก็ใส่ ใส่พริกป่นลงไปจ้ะ พริกป่น ใส่พริกป่นลงไป แล้วก็ใส่ผงนัว ใส่ปลาร้าค่ะปลาร้าปลากระดี ใส่น้ำมันก่อน น้ำปลาร้านิดหน่อย ปลาร้าขวดนิดหน่อย กัน จ้ะ ใส่ใบมะกรูด ลงไป อร่อยจ้า เสร็จเรียบร้อย แจ่วปลาร้าปลากระดี อืม จะแซ่บปะจ้ะ ใบมะกรูดโรยหน้าจักหน่อย อืม แซ่บเด้อจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อืมจับ หนึ่งปลาสุกแล้วจ้าหนึ่งปลาก็ได้ สุกแล้ว มากินข้าวนำกันเด้อจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หนึ่งปลาตัวใหญ่ๆตำแจ่วปลาแดกแซ่บๆ มา จำเป๊ะเป๊ะ
จับอีก จับอีก
มันบ่แม่นอันนี้เว้ยมันบ่แม่นใบเอ้ยบ่แม่นการไผ่เว้ยการไผ่มันสิหอมกว่านี้ติล่ะ
ยังได้อีหยังมา แล้วบังด้วยน่ะ
พึ่ง
ไม่อีหยังพุ่น
น้ำผึ้ง
เพิ่นได้น้ำผึ้งมาจากไสตลาด มาแต่ตลาด
ไปหาแล้ว
ไปหามาแต่ตลาดจ้ะ
บ่ได้ไปหามากระปา
มาแม่ นั่งข้างหลังอะไร
มีเบิดบ่ อยู่ตลาดมีเบิด นี่ขอแต่หามีเบิด
อืมมาจับหัดแจ้วน้ำผึ้ง
หืม
ข้าวเหนียวต่อยเพิงเลยก็ได้
นี่
ข้าวเหนียวจำน้ำผึ้งมา
อู้จำ
กินมาทั่วเนาะ
โปมแท้
อืม
หวานตาแตก
หวาน
จำโปมหมด หมูจำโคตรโปม จำขึ้นเขา
หนังปลา
เดี๋ยวครับ น้ำผึ้งไหม อืม กอดปากเลย
ฮะ ตอดปาก
อืม
เจ้ากินยังไงให้มันตอดปาก ไปกัดมัน
อืม
โอ้
ปั๊บ คุณ ผมว่าแต่มันบ่มีเหล็กในมีอยู่น้อยตัวน้อยๆก็มี
หอนเอา
เนี่ย
แซ่บเจ้า
อืม
ตั้งแต่เพิ่นสิบ่มีเล็กในเลย บีเอาดีๆ
ป๊าด
บักบักบาดมาคักเลยเลย สิง
จริงดิ
เอ้ยโอ้ยเห็นมีมบ่ได้ดอกเห็นมีมเอิ้นซึเอิ้นอีบุง ไปหากันนะเห็นมีมมันโทรหาอีบุงบุงมึงซื้อยาเส้นให้กูเด้อ
จำเป๊ะ แซ่บหลาย
เนี่ย
พันเอายาเส้นเป่ามึนเอาไม้เคลียร์เคลียร์เคลียร์มันก็ปีนขึ้นไปเอา ห้างบ่ใหญ่บ่ห้างซ้ำนี่แหละกับมือ
อืม
ห้างอยู่กับใบไผ่
อืมเจ็บครับ มันตอดปากกูตัวเดียวมา เจ็บ โอ้ ไปดังไฟ ย่าง ไฟยังบ่อิดเดี๋ยวมา ย่างหอมหอม หอมจ้ะ
ม่วงไส้กรอก
มัม กินเลย
หม่ำ แซ่บ แจ่วแซ่บค่ะแต่มัน
มันหอดบักพริกแกง
ง่ายยังง่ายเฮียก็ห้องอ่อน
ฮะ
อยากก็กินยังไง
ง่าบอระเพ็ดอ่ะ
อืม
บ่แม่นสะเดาละมันน่ะ
อืม
บ่แม่นสะเดานี่นะง่าหยังวะ มันอยู่กับต้นอิหยังต้นไอ้
ภาพวาดแวว ด้วย
นี่มันมักอยู่กับไอ้กอไผ่แบบ
อาด
กอไผ่ หน่อยนึง
ตุ๋ยตอนปลาแดกกัน
ผ่าอยู่ไสเบิดล่ะ
มันจะเป็นนุก ตัวตัวน่ะ
มันตุ้ย กินนำแหน่
อืม
เอ้าบ่ซื้อมากินกินเล่นน่ะ ห้าร้อยนี่เจ้าเบิดไปเกือบร้อยห้าสิบแล้วนะ <laughs> กินไป กินไปนี่เบิดเกือบร้อยห้าสิบแล้วนะ
อย่าง
คำใหญ่ๆเลย
ข้อยหาผ้าเด้เนี่ย
คำใหญ่ๆโอ้ ไปแล้วจ้าไปแล้ว
มีผ้าบ่
ผู้ได้ยำเลย
ไปแล้ว
มีผ้าบ่
หายยัง
ผ้า ผ้า
ไปแล้ว
กินกินไหม
ผ้า ข้อยสิเอามาถูน้ำผึ้งนี่แหละเนี่ย